สบายดีพี่น้องวันนี้สิาพาทุกคนมาเบิ่งวิธีค้นเขาคูดเขาแบบแบบแบบบันบานเท่าน้อวิธีค้นเขาคูดเขาหลังจากเกี่ยวแล้วเข้ากับซน่้เขาเขามาขูดมาค้นนะใส่สอบเนาะเดี๋ยวสิาพาไปเบิ่งเลือพี่น้องด้วยพี่น้องพี่บาทานมาแล้วประมาณสักนาทีรอเข้ากับซุ่นขึ้นเขาขูดถึง ต่วาบนเฮใจว่าพ yes. well, yeah. ีนีสีดายนตีตายบอยวิยูตตายเนาะจะวาด่ายร้ายด้ว้ไยเนาะกั้พวงพูใจเนาะทีว่าเกิดหน้าแดดจำกจะเอาว่าจะสาสเว่าสแหงแ่ตาดีว่าใก่ผีจำเล็กเส้แล้วเนาะน้องนี่แก จ้น้องเาสิไปเบิ่งสาวๆอยู่ข้างหลังทางขวเอาเพิ่นสิเฮ็ดหยังอ่าทางขวาเฮากินตอนที่ว่าอ่าสพิมพลังเนาะลังจากที่ว่าเฮ็ดแลดแล้วสิไปหาินของที่น้าแล้วตอนสิพา่งอ่าขวเนาะไปไเิ่วน้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังสาวๆสิเฮ็ดหยังเด้กิน เดเบยบขางนนกระยาคิดกนแนวสัดเสียไปด้เพราะว่ามันสีมีเหลือมีแหงไม่ผิดหรอกเนาะเราหายไก่ตเป็นว่อมกั่วโมงไก่ไงแนแรกจะเช็คยางให้กินเกยวเขาล้ำหน้าแรกฮะเท็ดโอ๊กไก่เพืนว่า เซียวเฮ็ดโอ๊กไก่ใหรอพี่น้องเอ้ยกินดอกโคนหน้าเิ่นมวยกินสดหน้าเพิ่นให้กินโอ๊กอ้าวเพิ่นหนอโอ้ยไก่เป็นตัวแบบง่ายพี่น้องเอ้ยเซียวโอ๊กอีกินมีผู้สาวนี่เซียวเอียงเนาะผู้สาวนี่กหนึ่งข่าวถาเออข่าวเกี๊ยงเสบียงอาหารมีกับไก่อีกซ้ำหนึ่ง มันนีซ้ำกินนอกไก่ไก่บานเขาเอ้มันมีเมนูมีแต่ไก่เซตโ๊กไก่พี่น่อยไปิรัยเมยแห้งเราบอกเมยงแห้งเะไพบ่นหรอโต๊กมากโต๊กมากไรไปไปโตเลยห้ นี่สิลอะไรน่ยากอีกเอ้ใก็แล้วนี่เอาเปิดนี่เฮาก็ะลองอไก่เพิ่นว่าอ่าอไก่กัอไก่อไก่บ้านเฮาเองดอแซ่บไก่บ้านเฮาเองมันแซ่บมันบ่คือไก่ถ้าอนไก่บ้านไก่หน้าเฮาเองําช นี่วเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ําแล้วมันก็สิไปชเรื่งแหงเนาะเพราะว่ามอ่าไโลนเนาะพี่น้องเนาะ่นแหงแต่าเ้าแบรรยากาศดีดเด้อพี่น้องอย่รงหน้าอันนบรรยากาศดีลมยๆั้งจากเฮาเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ําแล้วบ่นี่แล้วก็เตรียมปูักและปูกักกันปีนี้ คือพักกินในหัวนี่สชวนเนื้อนิสะแล้วแบบมันถร้ายในกระชายน่ะดูหอยแดงกับจำก็ดอีกินเพราะว่าช่วงนี้คือพักกินยังมีแต่เนี่ยแข่งแข่งทีเนาะเอยก็ตรงพักก็ตรงนี้คือกินเองเนี่ยกินเองเพราะว่าข้าจงรู้ได้ใจลูกนี่นอกเหนือเนาะเป็นพักเป็นยาแบโอ้ยแย่แย่ทีเนาะสมุดนี่เป็นยาเนี่ยอะกเหนโซนเหนืยอะไ เจ้าหน่่ไปนับสขาน้องนออะตอนนี้เ็นอยนี้ตเมเื่อน้ี้งกองน้องอี่ยด้เลพี่นองนี่ไจน่อยแล้ี่้วอันเขาไปจาสิ่ไปนับสขาี่น้องาเปต่อไปด้้าตอนนี้กัเลเลเนาขาเแล้วเพราชิเล่กวนน่เลบบริเวณอันนั้น มีคนแต่หน,นึ่งสองพี่หนึ่งจะไปนัว่าเด็กสอปีสอบี่1นแลนีจเป็นสอบที่สองเ,เป็นสอบพี่สาสอวมานับนาะน,นัะนับปีนี้นอกพิเศษก็คือปุ้ยเข้าบได็กใส พี่กายเมนเท้าไซปี่นี้บริไซปพี่กายไ,ได้หาสิปไปสอบแต่ว่าเข้ามานับปีนี่มเฉยาจักสอบนับซอยกันด้วยพี่น้องเด้อนี่ไปเลยซ้สี่หาหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง มเบิร์ดพีน่นอเอ้ยปีนี่พูดดีได้สามสิบสี่สอบเมนบอกสามสิบสี่สอบบัวไรยข้าวปูกข้าวปูกยักสอบสามหมออันนี้ข้าวปูกอันนี้เพันมาร์กใส่กระถือว่าซ้ำเลเซอร์สไปเนาะปีนปี่นะขั้นผูไน้ไดมี ฟุ้ยหรือว่ามีวิธีเห็ดฟุ้ยเห็ดยังกระบอกในเด้อนี่กันเซตสินเนาะเรียบร้อยโอ้ฟางเขาปานภูเขาผานภูเขากระือว่าย่ามแรกนี่บรรยากาศดีนะพี่เนอะแบบมะนังหลินอยู่นี่โอ้ยบรรยากาศดีเลีนี่ระเรนพ่วมสิตุกดิน งามงามบรรยากาศดูนี่อย่างไห้พี่น้องมันเห็นมาเบิ่งด้วยตาเปล่าอีดีเลงามดีดีงามด,ามดีดีหลังจากาหาขากู่เขากู่ยั้งแล้วเรียบร้อยมือแรงกับศิษสลองเดี๋ยวมือแรกงิิ้าไปสัมผัสอาจจะคล้องจะคล้องหน้าเนาะสิ้าไปสัมผัสเพิ่นวาหูซึกยังได้ปีนี่ได้เขาถึงสิว่าได้โบทอปีกายโบเต็มเดเต็มเมนแต่กับผู้่มใจ ่อยมีพู่มใจแทนเพิ่นคอยมีพู่มใจแทนเพิินเพราะว่าเข้าเหตุหน้ามากเบิดปีเข้ากันอยากได้เขาเนาะพี่น้องนอตแต่ว่าเข้าสีได้ไลาหรืได้หน่อยกับเบิเป็นยังกับพี่หน้าเข้ากัน,นเอาใหม่เหตุใหม่ว่าสิทสั้นเนะ้ะพี่น้องนอตแต่ว่าอย่าลืมเน้ตพี่น้องขัน้นพู้ได้มีอ่ามีเนี่ยเด็ดเด็ดที่ว่าเห็นเนี่ยเขางามได้เขาดีฮะแบบธรรมศาสตร์เท่านะบอกนี้โน้พีน้องเด้อ อาสิเบิร์ตไปซ้ำน้องพี่น้องเนาะนี่ใจแรกๆกินสีไปซ้ำผาจะคงเหือกเนาะพี่น้องเนาะ